สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ครัวหัวหยองสิพากินเมี่ยงหมูสามชั้นเด้อจ้า เบิ่งเมนูหมูสามชั้น น้ำจิ้มหมากถั่วตัดจ้า ก็สิมีพริก กระเทียม ตำพริกตำกระเทียมให้เข้ากัน ทีเด็ดของเฮาอยู่หม่องนี้จ้า หมากถั่วตัด ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ห่อเดียวก็พอ มันเปลือง แล้วก็บักเขือเทศจ้า บักเขือเทศนี่บ่แม่นใส่เป็นหน่วยจั่งซี้แล้วมันสิตำยากเด้พี่น้อง ไอ้มะเขือเทศนี่คือว่าสูตรของยายก็คือว่าเอาไปนึ่งแล้ว เอาไปนึ่งกับหมูนั่นล่ะ นึ่งใส่กับหมูนั่นล่ะ หมูตั้งไฟไว้นึ่ง มันจั่งหอม นึ่งแล้วก็มาตำ ตำมันก็ละเอียด มันก็แหลกง่ายอยู่ เพราะว่ามันบ่แม่นมะเขือเทศดิบเนาะ ตำจนมันเลย มันต้มนึ่งจนมันเปื่อยอะ นึ่งจนมันเปื่อย พอตำแล้วแล้ว เราก็ปรุงรสชาติ บ่ได้ปรุงอิหยังหลายจ้า น้ำนี่ก็บ่แม่นน้ำที่เราเติมเด้พี่น้อง มันสิเป็นน้ำที่ออกจากมะเขือเทศนั่นล่ะ ปรุงชูรส น้ำปลา น้ำบักนาว น้ำตาล นี่เป็นได สีสันน่ากินไหมจ๊ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อ บัดนี้ก็มาเบิ่งหมูเฮาบัดนี้ หมูสามชั้นก็บ่แม่นหมูสามชั้นดอกพี่น้อง ไปซ้าหมูเบิด มันก็ได้เหลือหมูสองชั้นบัดนี้ แต่หมูกับมันกับหมูกับเนื้อน้อยหนึ่ง ถ้าเป็นหมูสามชั้นเส้นงามๆ มันก็สิงามกว่านี้อยู่ แต่มันก็แซ่บคือกันจ้า ทีเด็ดของเฮามันอยู่หม่องน้ำจิ้มนี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน ผู้ใดบ่ทันได้เคยเฮ็ดสูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แซ่บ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 